สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับอะตอมอีกแล้วกับช่องเสียบปลั๊ก วันนี้นะคะอะตอมจะมารีวิว Dreame AirStyle ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆคือตื่นเต้นมากต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Dreame เดี๋ยวเรามาทดลองใช้แล้วก็ unbox กันดูค่ะว่าด้านในจะมีอะไรบ้างสำหรับ Dreame AirStyle ตัวนี้นะคะ เปิดตัวในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ อะตอมได้มาในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ากดมาในช่วง สี่จุดสี่ นะคะ ตัวนี้ค่ะได้โค้ดลดจากร้านค้า ห้าร้อย บาท และอะตอมก็เก็บโค้ดนะคะ ช่วง สี่จุดสี่ ได้โค้ดลดอีก สองพัน บาท รวมเป็นลด สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็เลยได้ราคามาเพียง แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมาก คืออยากใช้จริงๆค่ะว่าตัวนี้จะทำลอนได้ดีหรือเปล่า จะไดผมได้ไหมนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนรีวิวเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอมจะมารีวิวเจ้า Dreame AirStyle ให้ทุกคนดูกันค่ะ เรามาเริ่ม unbox กันเลยค่ะทุกคนนี่ กล่องใหญ่มาก นี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มาค่ะ มาเริ่มจากที่ตัวเครื่องนะคะ น้ำหนักเพียง สองร้อย กว่ากรัมนะคะ อันนี้ไม่รวมสาย แล้วตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแกนม้วนลอนนะคะ ก็น้ำหนักเบาอยู่นะ เปิดออกมาให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เราสามารถหมุนได้ว่าแบบเราจะลอนเข้าลอนออก ตัวนี้ก็หมุนได้เลย ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นแกนที่ทำให้ผมเรียบ โดยที่เราไม่ต้องแบบมานั่งรีดเสียเวลานะ ตัวนี้นะคะก็หมุนได้เหมือนกัน left right นะคะ เขาจะเขียนไว้ด้านบนเลย ว่าจะรีดฝั่งไหน รีดเข้ารีดออกนะคะ ก็ผมก็จะเรียบไปเลย อันนี้นะคะน่าจะเป็นแปรงสร้าง volume นะ เวลาเราแบบอยากให้ปลายผมของเรานะคะ มีความโค้งมี volume หรือว่า volume ด้านบนของผมเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นหวีไดก็มีความแบบขยับได้อะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมียี่ห้อ Dreame นี่หรูหราสุดๆ และนี่ค่ะเป็นหัวไดผมนะคะ เราสามารถต่อแล้วก็ไดผมได้เลย เขาก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบซี่ๆอย่างนี้ เขาบอกว่าตัวนี้สามารถไดผมได้เร็วด้วยทำให้แห้งไวเลยนะคะ และมาพร้อมกับคู่มือนะคะ ภาษาอังกฤษภาษาไทยมีหมดเลย อ่านคู่มือดูได้ แต่คู่มือเตือนไว้เลยนะคะ ว่าการใช้งานเนี่ยระวังตรงแกนนิดนึง เวลาเราใช้งานเสร็จมันจะมีความร้อนนะคะ อย่าไปจับตรงแกน เพราะว่าอาจจะทำให้มือเราพองได้เนาะ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวเครื่องของเขา สำหรับอะตอมรู้สึกว่าน้ำหนักไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ผู้หญิงถือก็ไม่น่าเมื่อยมาก สายของเขาค่ะมีความหนาดีเลย แต่ตรงนี้เหมือนกับไดร์เป่าผมที่เราเคยรีวิวไปเลยนะคะ ก็จะหมุนปุ๊บเปิดได้เหมือนกัน แต่ตัวตะแกรงนะคะที่ปัดฝุ่นตรงเนี้ยก็คือจะมีลักษณะที่หนากว่าตัวที่เราเคยรีวิวไปนะ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราถอดที่ซีลให้ดูเลย อู้ตื่นเต้นสุดๆ หรูหรามากชอบอะสีก็คือจะแบบโกลว์เบาๆ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มปรับแรงลมได้ถึง สาม ระดับเลย และปุ่มด้านบนสุดนะคะ ตัวนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้ สาม ระดับค่ะ คือลมเย็น ลมอุ่นนะคะ แล้วก็ลมร้อน แต่ว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิเย็นนะคะ จากร้อนสู่เย็น เราก็กดค้างไว้หนึ่งวิค่ะ ก็จะเปลี่ยนอุณหภูมิได้เลยสำหรับ Dreame ตัวนี้นะคะ ก็ให้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ค่ะ แรงลมสูงสุด หก เมตรต่อวิค่ะ ต่ำสุด สี่สิบ เมตรต่อวิ เสียงรบกวนอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เดซิเบลค่ะ ด้ามจับนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด กรัม ไม่รวมสาย เรามาเริ่มทดลองใช้กับ Dreame AirStyle กันเลยนะคะ อะตอมนะคะได้ทำผมเปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับตรงนี้นะคะ เอาไว้ต่อหัวปุ๊บ เขาจะมีเดือยของเขานะคะ นี่แกรกปุ๊บแปลว่าต่อเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากถอดออกเราก็แค่กดลงแล้วก็ดึงออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้เริ่มที่หัวไดกันก่อนเลยนะคะ ว่าจะไดไวจริงไหม โอเค หลังจากใช้ไปครั้งแรกนะคะ ก็คือเราต้องเริ่มเป่าโคนก่อนนะ เพื่อการไดผมที่ถูกต้องนะคะ พอใช้ไปสักพักรู้สึกว่าด้ามจับไม่ได้มีความหนักเลย รู้สึกเบานะคะ แล้วเราก็จับถนัดมือขึ้นด้วย พอเป่าเป่าไปก็แห้งเร็วค่ะ แห้งเร็วจริงตามที่เขาเคลมมาเลย สำหรับหัวไดนะคะ เขามีความกว้างมากเลย เพราะปกติไดที่เราใช้ก็จะมีความแบบแคบนิดนึงสำหรับช่องได ตัวนี้พอแบบเขาทำใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็สามารถแบบอย่างนี้ได้เลย เขาก็จะรับกับผมที่ค่อนข้างกว้างนิดนึง ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กับแปรงดูเลยนะคะ ว่ากับผมเราเนี่ยจะเป็นยังไง พอเอาใส่นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ตัวนี้นะคะ เราก็เอาไว้ใช้แบบไดผมเลย ตอนหวีไปนะคะ เขาก็จะมีลมร้อนออกมาด้วย เหมือนที่เราไปซาลอนเลยค่ะ เริ่มเลย มีความแบบเรียบเลยใช้ง่ายมาก เพราะว่าหวีเขาอะจะรับกับผมที่เราแบบว่าดึงลงมาอย่างเงี้ย นี่นะคะก็คือแปรงที่เราใช้ฝั่งนี้ก็คือจะเรียบขึ้นเลย เหมือนเราออกจากซาลอนเองเลย ส่วนไดธรรมดานะคะ ด้านนี้ก็จะมีความเป่าอ่ะเหมือนไดปกติเลยที่แบบว่าไม่ได้เป็นทรง แต่พอเราใช้หัวแปรงเนี้ยเขาก็จะเป็นทรงมากขึ้น รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปซาลอนแล้ว แล้วก็อย่างอะตอมก็เป็นคนทำผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเนี้ยเวลาหวีปุ๊บอยู่ทรงเลย ถือว่าใช้งานง่ายมากชอบมากค่ะ มาดูที่ไดตรงตัวนี้บ้างนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนองศาได้เหมือนเดิมหมุนด้านบนนะคะสำหรับการไดของหัวตัวนี้นะคะ ก็เป็นไดผมเลี่ยมโดยที่เราไม่ต้องไปรีดผมเลย ก็คือใช้งานง่ายๆ เปิดปุ๊บ แล้วก็ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีความต่างเลย อันนี้คือฝั่งที่ทำแล้ว และอันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ทำนะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าจะมีความเรียบขึ้น โดยที่เราไม่ต้องรีดผม แต่ต้องบอกก่อนว่าอะตอมอาจจะมือใหม่ นิดนึง ก็จะทำทรงนี้ไม่ค่อยเป็นกับหัวนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ถือว่าเห็นผลลัพธ์เลยค่ะว่าผมเรียบขึ้นมาก หัวต่อไปนะคะเป็นหัว volume ถ้าใครชอบทำ volume บ่อยๆนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะได้ใช้บ่อยนิดนึงสำหรับการใช้งานนะคะ ลอง volume ตอนปลายแล้วกันให้มันเป็นแบบตัว C ก็สำหรับแปรง volume นะคะ ก็จะมีความโค้งๆแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะทำไม่ค่อยเก่ง ตัวนี้ก็เลยได้เป็นทรง C curl แบบนี้นะคะ ก็เราก็ม้วนเข้าอย่างนี้เฉยๆ แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ถ้าใครไม่อยากให้ผมเสียเราก็ปรับเป็นลมเย็นทีหลังได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองแกนม้วนกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ต่อไปนะคะจะเป็นแกนม้วนลอนนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยใช้มาก่อนในชีวิต เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ ปรับไปที่อุณหภูมิแบบร้อนกลางพอ ก็จะลอนประมาณนี้นะคะ ก็ ถือว่าสวยเลย ถ้าทำถ้าฝึกอีกนิดแล้วแบบว่าทำคล่องๆนะคะ ก็คือ จะทำเป็นเลย แต่ว่าถือว่าเราก็ฝึกฝึกไปก่อน แต่ว่าลอนสวยมากค่ะทุกคน คือใช้ง่ายกว่าการที่แบบเราไปซื้อเครื่องลอนผมจริงๆอีก เราต้องดึงนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่อันนี้คือแค่ใช้ลมร้อนลมอุ่นนะคะ เราก็สามารถทำให้เป็นลอนแบบนี้ได้แล้ว เป็นไงกันบ้างคะกับ Dreame AirStyle นะคะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าถูกใจอะตอมมากสำหรับคนที่ทำผมไม่เก่งอย่างอะตอมนะคะ สาวๆคนไหนที่ยังลังเลอยู่ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีก option หนึ่งในการเลือกซื้อนะคะ เพราะว่าเขามีหลายหัวมากถึง ห้า หัวด้วยกันเลย เราสามารถเลือกใช้ได้ ข้อสังเกตสำหรับอะตอมเลยนะคะ ก็เวลาใช้งานถอดออกมา ก็ระวังตัวแกนนิดนึงนะคะ เพราะเขาจะมีความร้อนอยู่ก็อย่าไปโดนมือนะคะ อาจจะทำให้พองได้ และอีกอย่างนะคะ การใช้งานสำหรับอะตอมนะ ตัวนี้เวลารีดตรง ก็ถือว่าใช้งานยากอยู่ ยังจับทางไม่ค่อยเป็นนะคะ และก็ตัวลอน เราก็ต้องลอนออกใช่ไหม แต่ว่านี่ก็ยังจับทางไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ถือว่า อาจจะใช้ยากนิดนึงสำหรับอะตอมก็เดี๋ยวอะตอมขอกลับไปฝึกก่อนนะคะ แล้วก็จะลอนสวยๆมาให้ทุกคนดูทุกคลิปเลยสำหรับเครื่อง Dreame AirStyle นะคะ ราคาช่วงเปิดตัวก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่อะตอมนะคะจะซื้อช่วงใน flash sale ค่ะ เราก็จะได้ราคาที่ถูกมาเหลือ แปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งคุ้มกับเรามากๆสำหรับสาวๆที่อยากกดได้ราคาถูกนะคะ แนะนำช่วง flash sale แล้วก็เก็บคูปองเยอะๆไว้เลยค่ะ สิ่งที่อะตอมชอบเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องไม่ถึง สามร้อย กรัม อันนี้ไม่ได้รวมหัวรวมสายนะคะ ก็คือถือว่ามันมันเบาแต่อาจจะคิดว่ามันใหญ่นิดนึงกำไม่หมดอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าหนักมากขนาดนั้น อย่างไดตัวเก่านะคะ ที่อะตอมใช้อยู่ก็จะเป็นไดที่ตัวเล็กกว่านี้ ใช่ เป็นรูปทรงปกติ แต่น้ำหนักเครื่องหนักกว่าตัวนี้อีกค่ะ ถือว่าใช้ไปนานๆแล้วจะเมื่อย แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้รู้สึกเมื่อยขนาดนั้น ใช้งานง่ายด้วย เวลาไดผมนะคะ หัวไดก็จะรับกับผมเรา ไดได้กว้างกว่าระยะปกติทั่วไป ถือว่าชอบมากตรงนี้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ตัวนี้มีหัวมากมายให้เราเลือกใช้กันด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจสาวๆนะคะสำหรับคนที่อยากได้ลอนผมใหม่หรือว่าเครื่องไดผมอันใหม่นะคะ Dreame AirStyle นะคะ ก็ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ลองไปเลือกซื้อกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องพบกันใหม่ค่ะ กับช่องเสียบปลั๊ก บ๊ายบายค่ะ